Fighting out of the blue corner, nineteen years of age, standing one hundred sixty-eight centimeters tall, with a fight record of twenty-seven fights, twenty-two wins. Please put your hands together for Soroush Akbari Malekiti from Iran.
จัดเป็นนักมวยที่ชื่อเรียกยากอีกคนครับหนุ่มจากเปอร์เซียครับ โซลุสอักบาริมาเลกิชิครับ หนุ่มอิหร่านครับวัยเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นครับหนุ่มคนนี้ ถือว่าแข็งแรงใช้ได้ครับ
Soroush from Iran.
วันนั้นต่อยกันในแบบมวยรอบครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์
และคู่ชิงของเขาจากมุมแดงอายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนักมวยคนนี้ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบสี่ และเสมอ สอง ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับเพชรพัทยา Danger Training Camp from Thailand.
ลูกน้ำเค็มจากชลบุรีครับรายนี้ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องถามถึงครับ เพชรพัทยา Danger Training Camp หรือว่าเพชรพัทยาซื้อมวยไทยเลยครับคนเดียวกันครับ
เพชรพัทยาจากประเทศไทย
ไม่ต้องบอกครับว่าภูมิลำเนามาจากไหนครับเพชรพัทยาครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับสามสิบกับสิบเก้าปีครับโอ้ห่างกันสิบเอ็ดปีครับ แน่นอนครับประสบการณ์อยู่ที่เพชรพัทยาครับ สดนี่อยู่ที่โซรุสครับต่อยแบบมวยไทยสมัครเล่นมาเยอะนะครับโซรุส หมัดนี่อันตรายใช้ได้ครับ
แน่นอนครับความรวดเร็วว่องไวอยู่ที่โซลุตครับ เพชรพัทยานี่วันนี้ต้องอาศัยความหนักเข้าบทเข้าเบียด
ส่วนสูงนี่ต่างกันสามเซนติเมตรครับโซรุสนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนเพชรพัทยานี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ ก็ได้ร้อยกว่านิดหน่อยครับโซรุส
ดูแล้วมุมนี้นี่สูงใหญ่จริงๆครับโซลุต
โอ้ไม่น่าเชื่อครับเด็กอายุสิบเก้าครับโอ้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนมวยไทยต่อยมวยไทยเป็นอาชีพเลยครับ ส่วนเด็กไทยนี่ก็สิบกว่าขวบก็ลุยกันแล้วครับ
ก็แหมค่อนข้างระมัดระวังตัวเลยครับเป็นมวยรอบครับหวดไปแล้วครับแข้งซ้ายครับ
อืมหวดซ้ายหลุดไปครับโซรุส โอ้ ฉวยโอกาสต่อยหมัดได้ดีครับเพชรพัทยาครับ นี่แหละครับลูกเก่าของเพชรพัทยาครับ แหม่จังหวะจิ้มหมัดทำได้ดีครับ
เข้ามาหลวมก็เจอเลยครับ
โอ้โอ้ยแม่
โอ้โหจะเตะตัดล่าง
<laughs> จะเกี่ยวซะหน่อยครับเพชรพัทยาแม่โซรุตรู้ทันครับ โอ้เด็กคนนี้นี่ยืนมวยสวยมากครับดูการออกแข้งครับ โอ้มีซูเปอร์แมนพันช์ด้วยครับ
โอ้แล้วที่สำคัญครับตอนนี้กล้าต่อยแล้วครับกล้าออกอาวุธแล้วครับเดินเข้าหาเพชรพัทยา
โอ้ เพชรพัทยาจะแก้ทางน้องอย่างไรครับ โอ้ออกอาวุธดีเลยครับโซรุชครับน่าสนใจเลยครับ
อายุนี่ต่างกันสิบเอ็ดปีนะครับ มีขยับหลอกล่อแล้วครับโซลุส
โอ้แล้วเป็นมวยซ้ายด้วยนะครับแม่เพชรพัทยาต้องดักจังหวะดีๆครับ โอ้มีสองกาดครับสลับซ้ายขวาได้ด้วยครับ
ต่อยได้นี่ความมั่นใจมันจะเริ่มมาเรื่อยๆครับโอ้โห
โอ้ย
เวียงพี่หูเวียงพี่หัวทิ่มเลยครับ
โอ้เก๋าเหรอโซรุตบอกบอยันครับ
ก็บอกแล้วครับเก๋านี่มันชื่อปลาในทะเลครับมาใช้กับผมไม่ได้
ออกแข้งดีมากครับแข้งหน้าครับโซรุต พยายามถีบสร้างจังหวะในการออกอาวุธครับโอ้เพชรเพชรพัทยาจะนิ่งไม่ได้นะครับอ่า
อย่าคิดเยอะครับต่อยกับโซลุสครับต้องออกอาวุธให้เยอะครับเพราะว่าโซลุสตอนนี้เครื่องเริ่มจะติดแล้วอื้อหือแล้วดูครับวนซ้ายวนขวา ทำได้ดีเลยครับยกแรกในช่วงปลายยก
ค่อยๆขยกแม่เพชรพัทยาครับต้องปรับแล้วครับด่วนเลยครับ โอ้ยกแรกนี่ ดูจังหวะเป็นรองครับเพชรพัทยาแดนเจอร์เทรนนิ่งแคมป์ครับ
โอ้โหลูกดีไซน์ยังติดปังเลยครับอันนี้ยังเป็นช่วงแรกๆครับ ยังทำได้นะครับเพชรพัทยาแต่ว่าหลังจากนั้นโอ้โห พอเครื่องมันเริ่มติดนี่อาวุธก็เริ่มจะไหลลื่นเลยครับสลุด
โอ้ออกแข้งได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับดูครับ ดูถีบหน้าครับโอ้โหหน้าหงายเลยครับ
อ่ะลุยกันต่อครับยกสองครับเด็ดมวยเดือด วันนี้ซัดกันแหลกแน่นอนปล้ำในเลยครับเพชรพัทยาต้องเดินติดวงใน
เอาละ โอ้ยต้องระวังศอกด้วยครับ
โอ้โหวงในก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ โอ้เริ่มตีหน้ายักษ์เข้าหาแล้วครับเข้าขู่แล้วครับเพชรพัทยาเข้าไปเจอแข้งซ้าย ทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดครับ
โอ้
อื
น่ากลัวครับปักศอกของโซรุชครับ
การที่สูงแล้วครับโซลุสครับไม่ประมาทมัดในมาตี
โอ้ยวงในก็ยังไม่ชัดเจนนะเพชรพัทยาดูครับ
โอ้โหหัวทิ่มอีกแล้ว แหมน้องนี่ขยันบิดพี่เหลือเกิน อ่ะไปต่อครับถีบไว้
เนี่ยครับ ต้องบี้ให้ถึงตัวครับ โอ้ กว่าจะถึงนี่ลงทุนเยอะเลยครับเพชรพัทยา ดูครับหมัดตัดลำตัวก็มีครับ
จังหวะมาเป็นชุดที่น่ากลัวครับอาวุธของโซลุต หมัดแข้งเข่าศอกมีหมดครับมาแล้วครับแข้งซ้าย โอ้แล้วดูครับเคลื่อนไหวรวดเร็วว่องไวครับ ออกซ้ายทีขวาทีโดนทีไปแล้วครับ โอ้วันนี้เหนื่อยไปสองเท่าเลยครับ
โอ้โห โอ้
โอ้โห
ยเตะพับในครับ โอ้พัทยาจะเอาหมัดซื้อเหรอครับแม่
ต้องลงทุนเลยครับ แม่แต่เข้าไปนี่ต้องระวังหมัดนี่นะครับทั้งหมัดทั้งแข้งครับเตะทีนี่สถานไปทั้งตัว
โอ้โห ดูครับ โอ้ดักตั้งศอกครับโซรุส
โอ้โหแกงัดยังกับแง่ฝาบ้านเลยครับศอกของโซลุสเอ้ามาครับแข้งซ้าย
นี่ครับงัดศอกมาอีกแล้ว
โอ้แตกหรือยังครับโดนไปหลายศอกแล้วครับเพชรพัทยา
อีกแล้วครับศอกอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้จังหวะจากโคนที่เสียไปหมดเลยครับเพชรพัทยาครับยิ่งเร่งเหมือนจะยิ่งลนเลยครับ
โอ้
เข้ามาตี
วงในก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ
โอ้แล้วตัวใหญ่นี่เห็นนะตีแล้วมันเห็นชัดเลยครับ เกี่ยวไว้โอ้โห
โอ้ยแข้งขวา โอ้โหทีมงานเพชรพัทยาก็โบกกัน ปล่อยๆเลยครับ
แม่ต้องทำให้โซลุสะเทือนให้ได้เลยครับแบบนี้ โดนอีกแล้ว โอ้ลูกนี้อาศัยเหลี่ยมครับเล็กน้อยมีมองบนครับ
ก็ดูเวลาครับโซรุสครับ
โอ้โห้
โอ ยแข้งซ้าย
โอ้โหดีทีนี่ดีดแรงครับ เนี่ยเดินเข้าหาแล้วต้องต้องให้ถึงตัวเลยครับต้องให้มันเด็ดขาดนะครับ
เดินเข้าไปก็จริงครับแต่ก็ยังทำได้ไม่แหม หนักหนาสาหัสพอที่ทำให้โซรุสมีอาการนะครับ
โอ้เหนื่อยครับดูจากสถานการณ์วันนี้เพชรพัทยาแดนเจอร์เทรนนิ่งแคมป์
ยกสามนี่ต้องมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วล่ะครับเพชรพัทยาครับ
ไปดูครับไฮไลท์
โอ้โหจังหวะเตะพับในครับ
โอ้โหเตะกลางล่างบนนี่ทำได้ดีเลยครับ
เนี่ยครับหมัดของเพชรพัทยาก็ยังติดกาดอยู่ครับโอ้โหจังหวะนี้โดนศอกครับ
น่าจะน่าจะแตกด้วย เห็นมีเลือดซึมๆมา
การโดนศอกแบบเฉียวๆนี่มันแตกดีนักแลครับ เนี่ยครับเข่ามาเข่าคืนครับ ไม่มีปล่อยให้เพชรพัทยากินฟรีครับโซรุสโอ้ยเปิดหัวมาก็ถีบหน้าเลยครับ
โอ้โหลอยเคว้งครับลูกนี้ ยิ่งต่อยยิ่งดีครับ
โอ้ดูครับหักอีก โอ้เหลี่ยมความเก่าเพชรพัทยานี่โอ้ใช้ประโยชน์ยังไม่ได้เลยครับวันนี้
อืมเหนื่อยครับวันนี้เหนื่อยจริงๆหลุดก็โดนอีก
โอ้เตะลูดิก
จะโน้มจะเหนียวลงมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ที่มุมนี่ก็แหมไม่ทราบเฮหลอกเฮจริงเลยครับ
โอ้ก็เฮไว้ก่อนนะครับ แต่กรรม
เข้ามาโอ้โหหัวซ้าย
แต่กรรมการนี่ดูจากอาวุธนะครับไปดูฟังจากเสียงเฮครับการให้คะแนน
โอ้โห
หน้าสะบัดเลยครับ โอ้ยแข้งซ้าย ปักศอก
ต่อยดีครับได้ทั้งรุกทั้งรับครับโซลุก
โอ้กลายเป็นว่าเพชรพัทยานี่ครับดูจะมั่วไปแล้วครับ
เร่งมากมันก็ลนแล้วครับ
ต้องตั้งสติครับ
โอ้โหแข้งขวาดีแต่ว่าตัวเองเสียหลักล้มลงไป ต้องปักหลักหวดแบบจังๆเลยครับเพชรพัทยา
ต้องเอาให้อยู่ครับโอ้นั่นเข้าไปแล้วก็โดนเนี่ยครับ โอ้ระบบการป้องกันตัววันนี้ ไม่ค่อยดีเลยครับเพชรพัทยาครับ
เดินเข้ามาเจอหมัดอ้าวมีศอกครับอ่ามีท้าทายครับอ้าวออกการเชิญนะครับเพชรพัทยาว่ายังไงประกบในตี โอ้โหดูครับแกออกซ้ายออกขวา ต้องตามให้ทันนะครับ
ข้างพลิ้วเลยครับโซรุดูครับแข้งซ้ายหมัดขวา ลัดตีได้ไหม ก็ตีไม่ได้ครับ
ตอนนี้ทำอะไรไม่ ถูกก็เดินไว้ก่อนเลยครับเพชรพัทยา
โอ้ แม่มียั่วยวนอารมณ์อีกต่างหากครับโซรุสครับแหม
แม่บอกให้ฟันมาฟันมานี่ครับโอ้โหงัดเลยครับ ที่มุมก็ลุ้นกันเลยครับทีมของ Danger Training Camp เข้ามาครับทีบไว้อย่าเข้ามาใกล้พี่ ผมไม่ชอบ
โอ้โหจังหวะฉาบฉวยนี่ตีหัวเข้าบ้านอย่างเดียวนะครับโซลุสดูครับ
หัวพับในมีหมัดโอ้โห่
แม
แกมั่นใจเหลือเกินครับ
โอ้ยเพชรพัทยาบอกยังไม่จบครับ
อ่ะต้องเดินให้สุดครับ เวลาเหลือไม่เยอะ
โอ้มีนับถอยหลังกันด้วยครับฝั่งโซรุสครับโอ้ แหมวันนี้นี่ กลายเป็นน้องเลยครับ ดักจังหวะได้ดีครับดูครับ วงในก็ไม่ได้เปรียบมีตั้งศอกงัดดีครับโซรุส
นี่ครับจะตีได้ก็ดึงตัวหนีไปครับลูกนี้เสียหลัก
โดนเตะครับ
อ้าวโดน
นี่ครับจังหวะต่อยหมัด มันตีมาก็ตีคืนครับ นี่เป็นจังหวะหักศอกครับ โอ้แกต่อยมวยตามตำราเลยครับโซรุตเรียนมาแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ
สนุกอีกแล้วนะฮะสำหรับคู่นี้ฮะเรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใครที่จะเข้าไปชิงนะฮะกับเพชรนรินทร์ในคู่เก้าวันนี้ครับกรรมการทั้งสามท่านครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการอนุชาทรัพย์สมบูรณ์ครับกรรมการอมรชัยวิสูงเลครับและกรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับให้คะแนนสามสิบต่อยี่สิบเจ็ดทั้งหมดให้ผู้ชนะ Our winner from the blue corner.
โอ้แล้วก็กลายเป็นหนุ่มเปอร์เซียวัยสิบเก้าปีครับโซรุตอักบาริมาเลเกชิครับชนะคะแนนไปได้แบบสุดมันครับแม่